สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านเดอะคอนเน็ก สามสิบสาม วงแหวนอ่อนนุช ติดร้านอาหารบึงมารวย ถนนกาญจนาภิเษก แขวงดอกไม้ เขตประเวศ กรุงเทพมหานครค่ะ บ้านหลังนี้เป็นหลังมุม พื้นที่ ยี่สิบแปด ตารางวา จอดรถได้สองคัน สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว ภายในห้องครัวต่อเติมอย่างดี มีเคาน์เตอร์ครัว แถมเครื่องดูดควัน ปั๊มน้ำ ถังสำรองน้ำ ภายในห้องโถงด้านล่าง มีเครื่องปรับอากาศให้หนึ่งเครื่องค่ะ เราเดินขึ้นไปชมชั้นสองกันนะคะ ห้อง master bedroom แถมเครื่องปรับอากาศหนึ่งเครื่องค่ะ และยังแถมผ้าม่าน และนี่คือห้องนอนที่สองค่ะ ห้องนอนที่สามจะมีพื้นที่เล็กกว่าห้องนอนที่สองเล็กน้อยนะคะ ห้องน้ำชั้นสองมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ค่ะ บ้านหลังนี้ลมเย็นตลอดทั้งวัน ไม่ร้อน หมู่บ้านนี้เดินทางสะดวก ใกล้เมกะบางนา ใกล้ตลาดนัมเบอร์วัน ใกล้ตลาดทุ่งเศรษฐี ใกล้ซีคอนสแควร์ ใกล้โรงพยาบาลศิครินทร์ ใกล้นิคมอุตสาหกรรมเจโม ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ และภายในหมู่บ้านยังมีร้านอาหารมากกว่า ยี่สิบ ร้าน แค่สั่งก็มาส่งฟรีถึงหน้าบ้านแล้วค่ะ และมีร้านทำผม ร้านทำเล็บ ครบวงจรอยู่ในหมู่บ้านนี้ด้วยค่ะ ตอบโจทย์ความสะดวกสบายมากเลยนะคะ บ้านหลังนี้เจ้าของให้ผ่อนตรงกับเจ้าของได้ด้วยนะคะ ไม่เช็คเครดิตบูโร ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น หรือท่านใดต้องการจะยื่นกู้ธนาคาร ทางเราก็ดำเนินการยื่นสินเชื่อให้ฟรี มีให้เลือกทุกธนาคารค่ะ ดูแลลูกค้าจนถึงวันโอน ช่วยลูกค้าลดขั้นตอนในการเตรียมเอกสาร สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ค่ะ